งานซ่อม ด่วนนะครับ Garmin Forerunner สองสามห้า นะครับ อันนี้ ก็ จี พี เอส เมื่อกี้ทำงานนะครับ นี่นะ จี พี เอส ทำงานชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับ อาการที่ส่งมาก็คือปุ่มกดนะครับ ก็คือ ตัวเปิดปิดนะครับ ก็ตอนนี้เด้งแล้วนะครับ นี่นะฮะ เป็นสนิมนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็สวิตช์ที่แตกนะครับ ย้อนกลับนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ปุ่มย้อนกลับนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ที่เปลี่ยนมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มกดแล้วก็ปุ่มเลื่อนลงนะครับ นี่นะฮะ กดเด้งได้ดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่นะฮะ อ่า ทุกปุ่มกดได้ดีเหมือนเดิมนะครับ อ่า เด้งนะครับ ก็ย้อนกลับก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ต้อง อ่าใช้อะไหล่Garminแท้นะครับ ก็ตรงนี้ ก็แนะนำว่าไม่ควรนำไปใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำอีกนะครับ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จ ได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ เราก็ยินดีให้บริการ ใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เป็นสนิมก็ ต้องดูแลรักษานะครับ ใช้น้ำมันอเนกประสงค์ปัดเช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ นี่นะ กดสั่งงานได้ตามปกติไม่ ค้างแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ